พี อาร์ เอ พี เอ ที ครับ บริษัทพีรพัฒน์เทคโนโลยีจำกัดมหาชน ทำอะไรเอ่ย สินค้าอุตสาหกรรมนะครับ ผลิตและจำหน่ายน้ำยาทำความสะอาดและน้ำยาฆ่าเชื้อ อืม ภายใต้ตาสินค้าหลักพีรพัฒน์เนาะ อืม นำเข้าและจำหน่ายเครื่องจักรอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับธุรกิจอุตสาหกรรมให้บริการ อืม เช่าด้วย เช่าด้วย ให้เช่าด้วยนะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่พีรพัฒน์ครับ รายย่อยถือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว รายใหญ่เป็นบุคคลนะครับ บุคคลนะ สองคนแรกจะถือเยอะเลยนะครับ คนต่อๆไปก็เยอะนะครับ ถือขนาดรายสุดท้ายนะ บุคคลท่านสุดท้ายยังถือ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืม ไม่มีแบบศูนย์จุดนะ แล้วก็จะบอกว่าบริษัทนี้ไม่มีบริษัทพวกกองทุนถือนะ อืม นะครับ ไม่มีบริษัทถือเลยเป็นบุคคล แล้วก็น่าจะเป็นกลุ่มครอบครัวเขานะครับ กรรมการบริหารเนาะนะครับ งบการเงินพีรพัฒน์ครับ งบมีแค่นี้ก็น่าจะเป็น ไอ พี โอ นะครับ หนี้สินรวม ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน สินทรัพย์รวม หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ ล้าน อืม นี่ก็เริ่มเยอะมันนิดหนึ่งแล้วนะ กำไร สี่สิบห้า ล้าน ห้า ล้าน สาม ล้าน อืม กำไรไตรมาสแรกของ หกสี่ สาม ล้านนะครับ สาม ล้านนะ แต่กำไรปี หกสาม รวมทุกไตรมาส ห้า ล้านนะ อืม อาร์ อี หนึ่ง ปันผลก็ ก็เริ่มมามีปีนี้ครับ เริ่มมามีปีนี้นะ อืม ดูกราฟพีรพัฒน์ครับ ตัวนี้ผมสนใจเกี่ยวกับธุรกิจในยุคนี้ น้ำยาฆ่าเชื้อไง มันต้องใช้เยอะ จากนี้เป็นต้นไปในอนาคต สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า การรักษาความสะอาด การฆ่าเชื้อ การสวมถุงมือ การใส่ผ้าแมสปิดจมูก การ เขาเรียกกันนะ การระวังตัวของ ของประชาชนคนทั่วไปแบบเราๆเนี่ย จะเป็นกันมากขึ้น การฉีดแอลกอฮอล์ การล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ จะใช้อย่าง เขาเรียกกันนะ เป็นปัจจัยที่ห้าไปเลย ที่คุณต้องมีก่อนออกจากบ้าน ในบ้านก็ใช้ อ่า ในบ้านก็ใช้นะ นะครับ เพราะว่าเรามีโรคโควิดขึ้นมา ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักป้องกันตัวเองนะครับ ป้องกันตัวเอง ป้องกันดีกว่าเป็น ถูกไหม ป้องกันดีกว่าไปแก้ไขที่หลัง ถูกไหมครับ ประมาณนี้เนาะ ดูกราฟพีรพัฒน์ครับ ดูกราฟ PRAPAT P R A P A T ราคาปัจจุบันบาท สามสิบเจ็ด สตางค์ ราคาเส้น สองร้อย วันบาท สี่สิบสี่ สตางค์ เป็นเทรนขาลงนะครับ อืม เพราะว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเส้น สองร้อย วันไง ถูกไหมนะครับ ดูภาพใหญ่ครับ ภาพใหญ่ PRAPAT เป็นหุ้น ไอ พี โอ ปีที่แล้ว ปี สองพันยี่สิบ อืม ทำราคาสูงสุดไว้บาท แปดสิบสาม สตางค์ครับ ปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วนะ แล้วก็ลงมาปรับฐานปีนี้ครับ ลงมาปรับฐาน ไม่ใช่ปรับฐานปีนี้ ปรับฐานปลายปีที่แล้วเหมือนกัน อ่า นะครับ อยู่ที่บาท สิบหก สตางค์ ถือว่าปรับฐานน้อยนะ เพราะอะไร ราคาสูงสุดอยู่บาท แปดสิบสาม อ่ะ แต่คุณปรับฐานบาท สิบหก ตังค์อ่ะ มันถือว่าน้อย มันถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าน้อยมาก ถ้าเกิดบาท แปดสิบสาม นะ ถ้าปรับฐานเป็นเศษสตังค์ เออ อันนั้นไม่แปลก อันนั้นไม่แปลกนะครับ และ และ และทำราคาสูงสุดอยู่ที่ สร้างดอยใหม่ไว้ให้ครับ บาท เก้าสิบห้า สตางค์ อืม งามไส้ คือผมจะบอกว่าด้านเทคนิคเนี่ย ถ้าคนดูบาท แปดสิบสาม สตางค์เนี่ย ถ้าเขาเห็นบาท เก้าสิบห้า สตางค์เขาจะเข้า เพราะอะไร ทำไฮสูงขึ้นไง ทำไฮสูงขึ้น แต่เผอิญครับ เผอิญพอมันถึงบาท เก้าสิบห้า ตังค์ มันดันกลับมาหลุดบาท แปดสิบสาม ตังค์ บาท แปดสิบสาม จึงกลายเป็นแนวรับที่ไม่ควรหลุดแล้ว ถ้าหลุดลงไปเนี่ยสายเทคนิคจะขายหมดเลย เพราะมุมมองกราฟเสียทรงทันที มองเป็นลงทันที แต่ตอนที่มันลงคุณดูเดย์นะ คือมันลงแบบ ตั้งตัวไม่ทัน แถมมี rebound หลอกด้วยอ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย ตอนมาลงเนี่ยครับ ตอนไปบาทเก้าห้า เฮ้ย เบรกเว้ย เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวดูนะ เบรก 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 เบรกแล้ว เข้าปึ้ง พอถึงบาทเก้าห้า เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น ย่อครับ ฟูบ เด้ง กะว่าตรงเนี้ย กลับมาบาท แปดสาม ได้ จะผ่านขึ้นต่อใช่ไหม เปล่าเลย ดันทีเดียวล่วงมา หลุดข้ามเส้น สองร้อย วันมาเลยนะ อืม เป็นไงล่ะ อย่าลืมฉัน ฉันอยู่ข้างบน อืม งามไส้ นะครับ จึงตอนเนี้ยจึงมองเป็นว่า ไม่ได้มองเป็นย่อแล้ว ไม่ได้มองเป็นย่อแล้ว มองเป็นลง ถามว่าย่อตอนไหน จำเส้น ยี่สิบ วันได้ไหมครับ อืม มันมองเป็นย่อ ตั้งแต่ อ้าว ทำไมเสี่ยวจุงเบยกลับหัววะ เออ อยู่นี่ แหว่ อ่า มันมองเป็นย่อตั้งแต่ ตั้งแต่หลุดบาทเจ็ดสิบแล้วครับ ถูกไหม มันมองเป็นย่อตั้งแต่หลุดบาทเจ็ดสิบนี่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 ผมตีเส้นให้ดู เนี่ย มันรอมันมองเป็นย่อตั้งแต่หลุดบาทเจ็ดสิบแล้วนะ อืม พอมันหลุดบาทเจ็ดสิบได้เนี่ย โอกาสที่มันจะเด้งมันเด้งน้อย แล้ววันนั้นเจอเจอ panic sell คิดว่าเจอ panic sell มันก็เลยจะแบบเผื่อเริ่มดิ่งไง เริ่มดิ่ง หุ้นสูงสูงจำไว้นะครับ หุ้นสูงสูงนะ ตระกูลแนวต้านสำคัญไปแล้วนะ เมื่อตลาดลงแรงๆนะ หุ้นพวกนี้จะลงก่อน เพราะอะไร คุณคิดถึงคนทุนต่ำเนี่ย เขาก็ต้องเก็บกำไรให้มากที่สุดถูกไหม เขาไม่อยากขาดทุนกำไรหรอก พูดแล้วน่าหมั่นไส้นะ ขาดทุนกำไร กูเนี่ยขาดทุนจริง ถูกไหม <laughs> นะครับ เออ นะครับ พอมันหลุด ใต้หนึ่งบาทสี่สี่ มันจึงมองเป็นลงครับ มันจึงมองเป็นลงนะ โอเค เดี๋ยวนี้ให้มองภาพก่อนว่าเออ มันเป็นลง มันเป็นลง นะครับ ต่อไปเราอ่านแนวรับแนวต้านครับ แนวรับ ใกล้สุดเนาะ ใกล้สุดคือบาทสามสิบสี่สตางค์ครับ มีปิดเขียวๆนิดๆนะครับ แต่แรงซื้อไม่มีเลยนะ แรงซื้อไม่มีเลยนะครับ แนวรับถัดไปบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ครับ แนวรับถัดไป บาทสิบหกสตางค์ครับ อันนี้คือแนวรับหลังพิงฝาละ ถ้าหลุดบาทสิบหกสตางค์ไปเนี่ยก็โอ้โหไม่มีพื้นละ ดิ่งลงเรื่อยๆนะ ดิ่งลงเรื่อยๆนะครับ ดิ่งลงเรื่อยๆนะครับ แนวต้านแรก บาทสี่สิบสองเป็นแนวต้าน rebound rebound คือ โอกาสจะไปถึงแนวต้านเด้งแล้วลงต่อได้ นะครับ แนวต้านถัดไป บาทสี่สิบสี่อ่ะโอเคถ้าคุณกลับมาบาทสี่สิบสี่ได้เนี่ย โอกาสจะมองเป็นขึ้นมากกว่าลงมองเป็นขึ้นมากกว่าลงนะนะครับ แต่การที่หุ้นหนึ่งตัวเนี่ยทำราคาขึ้นไปตรงนั้นน่ะ แล้วเขาจะลงมาเก็บของอีกครั้งหนึ่งครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะขึ้นไปไว คือการที่หุ้นจะลงมาปรับฐานเนี่ย คุณมองฝั่งซ้ายคุณมองฝั่งซ้าย มองฝั่งซ้ายนะเห็นเขาลงมาจากตรงนี้ไหม ไอ พี โอ อ่ะลงมาปุ๊บ การที่เขาจะ ให้กลับมาเป็นขาขึ้นน่ะ เขาต้องทำแบบนี้ก่อนคือออกข้างให้เบื่อให้เบื่อให้เบื่ออืม เนี่ยครับเด้งไปเด้งมาเด้งหลุดเด้งไปเด้งมาเด้งมากว่าจะ ปรับฐานจบอะครับ ปรับฐานจบเนี่ยแล้วกลับมาเป็นขาขึ้นเนี่ยใช้เวลาประมาณ น่าจะร่วมครึ่งปีครับ ถึงเกินนะ เกิน เกินหกเดือน เกินหกเดือนตรงนี้นะ ตรงนี้นะ นะครับ กว่าจะกลับตรงนี้มาได้เนี่ย แล้วแถมย่ำอยู่ตรงนี้อีกนานกว่าจะขึ้นนะครับ เกินหกเดือนนะครับ เกินหกเดือนนะ อืม บางตัวลงเป็นปีอะ ลงเป็นปี ลงจนแบบ ง่ายๆคือของไม่ครบไง ลงจนคนด้านบนยอมอะ ยอมทิ้ง ยอมทิ้ง นะครับ ผมถึงบอกว่าถ้า PRAPAT เนี่ย ไม่สามารถกลับมายืน ผมไม่เอาบาทสี่สี่นะ ผมเอาบาทห้าสิบ เอาบาทห้าสิบนี้ นี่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  เพราะแนวแนวต้านนี้น่ากลัวครับ แนวต้านนี้น่ากลัว นะครับ ถ้าเกิดกลับมายืนบาทห้าสิบไม่ได้เนี่ย โอกาส PRAPAT ยังมองเป็นลงมากกว่าขึ้นนะ มองเป็นลงมากกว่าขึ้น และก่อนที่คุณจะเห็นตอนที่เขาบาทห้าสิบอ่ะ คุณต้องมองก่อนว่า volume เขาเต็มไหม bid offer เขาเต็มไหม bid offer เขาหลักล้านไหม แต่ถ้าเขายังหลัก หลักแสนหลักหมื่นอยู่ แล้วก็ล่อยๆหลอๆ ไม่ค่อยมีเต็มบางช่องก็ยังหวงหวง ยังเป็นหลักหมื่นบ้างหลักแสนบ้าง คือมันไม่เต็มอ่ะ มุมมองเขาจะทิ้งอีกรอบหนึ่ง แปลว่า กลุ่มที่เขา rebound มาบาทสี่สิบสี่กับบาทห้าสิบเนี่ย มันเป็นแรงถัว ไม่ใช่แรงขึ้น มันเป็นแรงถัวนะ ถัวจากไหนอะ ถัวจากที่คนติดอยู่บาทเก้าสิบห้ากับบาทแปดสิบนี่เนี่ย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มองด้วยการ อ่านแนวรับแนวต้านไปแล้ว มองด้วยการขึ้น สองร้อย วันไปแล้วนะ สรุปแผนอีกรอบไหม อ่าสรุปแผนอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แนวรับแรกบาทสามสิบสี่ แนวรับถัดไปบาทยี่สิบเจ็ด แนวรับถัดไปบาทยี่สิบสอง แนวรับหลังพิงฝาคือบาทสิบหกสตางค์ ถ้าหลุดบาทสิบหกสตางค์นี่ครับ ราคาในกระดานขวามือครับด้านล่างเป็นแนวรับแนวต้านถัดไป บาทสิบ บาทห้า หนึ่งบาทเก้าสิบห้าสตางค์เก้าสิบตังค์แปดสิบห้าสตางค์แปดสิบตังค์มันจะลงไปเรื่อยจนกว่าคุณจะคืนของเขาครบ อืมนะครับถามว่าลงได้ถึงไหนไม่มีใครรู้ครับ ไม่มีใครรู้อืมมีแต่เขาอะรู้แต่เราอะรู้ขาขึ้นได้ คือถ้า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  PRAPAT กลับมายืนบาทสี่สิบสองกับบาทสี่สิบสี่ได้เนี่ย แล้วยืนเหนือบาทสี่สิบสี่โอกาสที่จะเบรกบาทห้าสิบแล้วยืนกลับเป็นขาขึ้นเป็นไปได้ แต่คุณก็ต้องเช็ค volume ตอนนั้น อ่าเช็คแรงซื้อแรงขายตอนนั้นนะครับ และการปิดเขียว คือเขียวมันเป็นแรงซื้อถูกไหมมันต้องเขียวเขียวเขียวด้วยไม่ใช่เขียววันเดียวแล้วแดงเถือกลงมาลงมาอีกถูกไหมนะครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะ ไอ พี โอ ลืมดูเลย ไอ พี โอ ของ PRAPAT เท่าไหร่อ่ะ ไอ พี โอ ของพีรพัฒน์บาทห้าสิบตังค์ พาห้าสิบตังค์เออ ไอ พี โอ ของพีรพัฒน์นะ บาทห้าสิบตังค์ตอนนี้หลุดราคา ไอ พี โอ ไปแล้ว คุณคิดว่าคน ไอ พี โอ ยังอยู่ไหม เออนะ ราคาเสนอซื้อตอนแรกเลยบาทห้าสิบตอนนี้หลุดราคา ไอ พี โอ คุณคิดว่าคนที่ถือ ไอ พี โอ ยังอยู่ไหม อืมนะครับอ่ะ ดูมุมมองแบบนี้นะนะครับเขาคงทิ้งไปหมดแล้วครับอืมคงทิ้งไปหมดแล้วสลับตัวอื่นเล่นแล้วล่ะนะครับประมาณนี้ เส้นสองร้อยวันบอกว่าต้องยืนบาทสี่สิบสี่เนาะเหนือบาทสี่สิบสี่บาทห้าสิบนะจะประกาศเป็นขาขึ้นนะครับ นี่ ดูสไตล์เส้นเทรนเส้นกดกันบ้างอืม ดอยอะไรนะอืมพูดจาไม่สุภาพ บาทเก้าสิบห้านะครับ เนี่ยครับ ถ้าถ้าถ้า ถ้าพีรพัฒน์นะ ขึ้นมาเหนือประมาณนี้ อย่างเงี้ย ก็จะกลับเป็นขาขึ้นได้ ก็จะกลับเป็นขาขึ้นได้แต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะ อันนี้เส้นเทรนเส้นกดบอกนะ ยืนประมาณนี้นะประมาณนี้นะนะครับ อ่ะผมลบ อย่าลืมนะครับ หุ้นหนึ่งตัวหุ้นหนึ่งตัวการที่จะลงมาปรับฐานเนี่ย เดี๋ยวนะ เส้นมันเด้ง คุณลงมาปรับฐานได้เนี่ยคุณต้องมา sideway อย่างนี้ก่อน sideway อย่างนี้ก่อนครับ เพื่อเรียกของคืนเอาคืนพันมาฮ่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 า นั่นมันผี เสียงน่ากลัวแล้วเราเนี่ย นะครับ เก็บของแถวนี้ก่อนครับ สักปีไป สักหกเดือนอะไรประมาณนี้ แล้วค่อยดันขึ้นใหม่อืมเช่นกันครับด้านฝั่งนี้นะ เก็บของก่อนครับเก็บของก่อน เก็บของก่อนนะ นี่อ้าว อ่ะแถวนี้อ่ะ ดีไหมดีไหม นี่ นะแถวนี้ไหม เออเอาใต้หนึ่งบาทก็ได้เนี่ยแถวเนี้ย ถูกไหมใต้หนึ่งบาท แถวนี้นะ เก็บของก่อนครับแล้วค่อย กลับขาขึ้นก็ยังทันก็ยังทันนะครับก็ยังทันนะครับอืมอยู่ที่ว่าตอนเนี้ย คนที่ยังอยู่ด้านบนเนี่ยยอมหรือยัง ยอมหรือยังยอมจะทิ้งของหรือยังนะครับหรือจะสู้อีกหรือจะถัวอีกนะครับอืมอย่าลืมนะครับหุ้นราคาเนี้ยนะ คนเราอ่ะที่เขาเทรดอ่ะไม่มีการพันหุ้นหรอกครับ ส่วนใหญ่มีการเป็นแสน ส่วนใหญ่มีการเป็นแสนพอคิดว่าหุ้นจะขึ้นไงอืมไปมาเริ่มมีเยอะพอติดลบเยอะจำนวนเงินติดลบอ่ะจำนวนเปอร์เซ็นต์ติดลบมันไม่เยอะครับ จำนวนเปอร์เซ็นต์ติดลบมันไม่เยอะนะแต่จำจำนวนเงินที่มันติดลบมันเยอะอ่ะความเครียดมันอยู่ตรงนั้น ความเครียดมันอยู่นั้นมันความเครียดมันจะไม่อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ติดลบ ติดลบแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองแต่พอไปดูเงินติดลบเป็นแสน ถูกไหม มันก็จะมองโห ตายแล้วทำไงดีเนี่ยคือมันเครียดไปหมดประมาณนี้นะประมาณนี้นะนะครับเมื่อเขาคืนของหมดก็เดี๋ยวลองติดตามตัวนี้กันละครับอืมลองติดตามตัวนี้กันเนาะ นะครับ พีรพัฒน์ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่ผมไม่รู้นะนะครับ ถ้าเกิดมันหลุดแบบ หลุดไม่ดีอ่ะ เป็นผมนะ หลุดบาทสามสิบสามสตางค์เนี่ย ผมต้องถอยก่อนผมต้องถอยก่อนเพราะโอกาสที่เขาหลุดมานี่ได้อีกเนี่ยโอกาสที่เขาจะมาหลุดบาทสิบหกสตางค์เนี่ยโหเป็นไปได้สูง เป็นไปได้สูง นะครับที่เขาทิ้งมาขนาดนี้ครับเนี่ยเปิดแก็บทิ้งมาขนาดนี้นะคุณดูนะ เนี่ย คุณดูนะ เปิดแก็บทิ้งแก็บเนี้ยเนี่ยแก็บเนี้ย มันเป็นบ่งบอกว่า ฉันจะลงอืมฉันจะลงนะครับ ฉันจะลงลงไปไหนก็ไม่รู้แหละนะครับประมาณนี้เนาะนะครับนี่ อ่ะอันนี้ทำไว้เป็น แนวคิดว่าถ้าเกิดว่าหุ้นมันขึ้นมาแนวต้านเนี่ย หุ้นมันจะดีเด่ขนาดไหนก็ ก็อย่าไปรักหุ้นตัวนั้นครับ มันคือจุดขาย นะครับแต่ถ้าหุ้นมันอยู่แนวรับและทรงตัวได้นะครับแถวนั้นมันคือจุด เข้าสะสมที่ดีนะครับนะครับ ครับพิรพัฒน์ประมาณนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ